ห้าคุณครูเนี่ยสายจากพลังข้างนอก นะที่จะเข้ามาช่วย นะ อย่างช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็อย่างครูเราก็บริจาคได้คนละ500คนละพันคนละนั้น
กำลังทรัพย์เล็กๆน้อยๆช่วยเด็กไปก่อน
ครับซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
ครับ
แต่จริงๆแล้วพวกนี้มันต้อง ช่วยในขณะที่ว่าเป็นวัสดุเก่าเราก็มีบางส่วนนะ แต่ก็คง
มาเยือนมาเยี่ยมลูกสาวมาเยี่ยมบ้านตัวเองเนี่ย
ดีใจค่ะ หนูลำบากมาตั้งหลายปีแล้วเรื่องบ้าน ไหนจะเรื่องห้องน้ำ
มีวิธีดูแลลูกยังไงครับ
ก็หนูก็รับจ้างนี่ค่ะ
อืม อ๋อ
เป็นไงบ้างลูก ดีใจไหมผอ.มาเยี่ยม
ไปทั่วไปหมดเลยก็ ไม่ แต่
ก็อันตรายนะโตเป็นสาวแล้ว
ครับแล้ว เขาโตเป็นสาวนะมีสาวทั้ง2-3 คน
ใครเป็นคนหุงข้าวให้กิน แบ่งกันทำค่ะ
เดี๋ยวนะทิ้ง อยู่กันยังไงไหนพาไปดูซิ
ลูก
เมื่อเช้าค่ะ
อ่ะเราต้องหุงใหม่ไหมลูก
แล้วคุณแม่
แม่ไปหาหมอ
แล้วใครที่ต้องหยุดเรียนดูน้อง
พี่ค่ะ
ผัดกันยังไงลูก
กันค่ะ
ผัดกัน
เวลา ผัดกันดูแลน้องค่ะพี่ไปหนูดูบ้างค่ะ
มันก็ ที่โรงเรียนนี่มันก็ไม่ค่อย
อันนี้ตู้เย็นหรือตู้ว่างลูก หลังจากกลับมาจากโรงเรียน ส่วนอีกคนหนึ่งหุงข้าว แต่เวลาส่วนใหญ่แล้วใช้เวลา ทำกิจกรรมอะไรบ้างนอกจาก
ก็บางทีก็ทำการบ้าน
ทำการบ้าน จะได้ออกไปเล่นไหม
ถ้าออกไปค่ะ